วันนี้ตั้งคำถามถามทุกคนนะครับว่าถ้ามีคนมาช่วยเรา เราจะเรียกเขาว่าอะไรดีครับ ตอบในใจก่อนให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราด้วยกันโดยใช้พระวจนะของพระองค์เราจึงอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน กับก่อนที่เราจะอ่านพระคัมภีร์นะ เรามีกันเรียกพวกที่มาช่วยเรา เป็นชื่อต่างๆนะใช่ไหมครับ ถ้าเป็นเสื้อสีฟ้าบินได้ เป็นซูเปอร์แมน <laughs> เสื้อสีออกเทาๆดำๆบินไม่ได้เป็นแบทแมนนะครับ อะไรทำนองนั้นเป็นซูเปอร์ฮีโร่วันนี้เรามาดูพระคัมภีร์ ผู้วินิจฉัยบทที่2ข้อ16บอกเราอย่างนี้ครับว่า และพระเจ้าทำไมครับ แล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงแต่งตั้งผู้วินิจฉัยครับ เห็นไหม และองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงแต่งตั้งผู้วินิจฉัย นะครับ ตรงนี้บอกว่าหรือผู้นำ นะ ให้ช่วยพวกเขาให้พ้นจากมือของผู้ที่มาปล้น แล้ว พระเจ้าแต่งตั้งผู้วินิจฉัยให้ช่วย คนช่วยอิสราเอลให้พ้นจากมือผู้ที่มาปล้น เรารู้อย่างนี้เลยนะว่าเวลาที่พระเจ้าลงโทษนะ พระเจ้าบอกว่า จะไม่ช่วยแล้วอะไรทำนองเนี้ยหรือว่า ลงโทษแล้ว แต่พระเจ้าก็ยังให้คนมาช่วยครับ และในพระคัมภีร์เรียกคนเหล่านั้นว่าผู้วินิจฉัย ในพระคัมภีร์เดิมใช้คำว่า ผู้พิพากษาเลยนะ judge นะครับ และคำนี้ภาษาไทยแปลว่าเป็นผู้วินิจฉัยฟังเราดูแล้วมันดูดีนะผู้วินิจฉัย เราอาจจะเรียกเขาว่าเป็นผู้นำก็ได้ครับ พระเจ้าแต่งตั้งผู้นำเข้ามาช่วย หรือจะเรียกว่าเป็น นายกรัฐมนตรีดีไหมนะ ครับ นั่นก็คือ สิ่งที่พระเจ้าตั้งขึ้นมาครับเขาคือคนที่เข้ามาช่วย และเราเห็นว่าเมื่อหลายครั้ง เราถูกลงโทษก็จริงนะ เราทำผิดพระเจ้าลงโทษเราแต่พระเจ้าก็แต่งตั้งผู้วินิจฉัยมาช่วยเราครับ และวันนี้ข่าวดีครับก็คือว่าถ้าเราพลาดถ้าเราผิด และเราเองอาจจะไม่อยู่ในหมวดที่ กลับใจนะแต่พระเจ้าก็ยังส่งผู้วินิจฉัยมา และผู้วินิจฉัยเนี่ยครับจะมาช่วยเราให้พ้นจากมือผู้ที่มาปล้น มาทำลายเรา นะเรามาดูฉบับ อมตะธรรมก็ใช้คำนี้นะ ข้อ16นะแล้วพระยาเวห์ทรงให้เกิดผู้วินิจฉัยผู้ช่วยเขาทั้งหลาย ให้พ้นมือผู้ที่ปล้นเขานะครับ พระเจ้าแต่งตั้งนี่ไม่ใช่นี่ฉบับ <laughs> อมตะธรรมบอกว่า แล้วองค์พระเจ้าทรงแต่งตั้งผู้วินิจฉัยให้ช่วย พวกเขา ให้พ้นจากมือผู้ที่มาปล้นนะครับนั้นพระเจ้าเองเป็นคนแต่งตั้งนะพระองค์เป็นคนอีกคำหนึ่งก็คือว่าทรงให้เกิดนะครับ พระเจ้าทรง แต่งตั้งพระเจ้าทรงทำให้เกิดพระเจ้าทรง เอามาช่วย พวกเราครับและเราเรียกคนเหล่านี้ว่าผู้วินิจฉัยครับ วันนี้ขอบคุณพระเจ้าครับผู้วินิจฉัยสมัยของเรานี่กลายเป็น น่าจะยังคงเป็นผู้รับใช้พระเจ้านะ เขาเป็นคนที่เข้ามาช่วย เรานะครับ มาอธิษฐานเพื่อเรา นะหรือมาให้คำแนะนำที่ดีจากพระวจนะพระเจ้ากับเรา นั้นวันนี้เราขอบคุณพระเจ้าครับทุกครั้งที่เราเดือดร้อนพระเจ้าได้ทรงแต่งตั้งพระเจ้าได้ทรงให้เกิดพระเจ้าได้ทรง ช่วยด้วยวิธีการให้มีคนเข้ามาช่วยเรา และเขาก็คือฮีโร่ของเรานั่นเองครับ วันนี้เราขอบคุณพระเจ้าครับที่เราเรียกฮีโร่ของเราที่เข้ามาช่วยเราว่าผู้วินิจฉัยครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับ ผู้ที่พระเจ้าแต่งตั้งขึ้นมาคนที่พระเจ้าให้เข้ามาช่วยเรา ในสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ให้เรารู้ว่าพระเจ้าไม่เคย ละเราพระเจ้าไม่ปล่อยเราไว้แต่พระองค์ทรงให้มีคนเข้ามาช่วยเราตลอดเวลาแต่วันนี้ขอพระเจ้าให้เราไวในการฟัง ที่จะ รู้ว่าพระเจ้าทรงใช้ใครเข้ามาช่วยเรา และให้เราขอบคุณพระเจ้ากลับไปได้ถูกต้อง เราจึงอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนนะครับคิดเห็นยังไงเขียนคอมเมนต์มานะเราพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ